สี่สี่สี่วันนี้เป็นวันดีประสิทธิมงคลสี่สี่เป็นวันประสิทธิโชคประกอบกิจแก่การทำพิธีบายสีสู่ขวัญให้นักเรียนมหกเพื่อความโชคดีมีชายอุปถัมภกมีแต่ครูบาอาจารย์พลอยยินดีครบกำหนดในวันนี้จึงให้หมอมาบรรยาย ขอยอก่อนงอนไหว พระไตรรัตน์น้อมมนัส บูชา มหาศาลเคารพนอพระองค์ผู้ทรงญาณพระองค์ท่านจอมปราชญ์พระศาสดา เคารพนอพระธรรม เป็นคำสอนทุกขั้นตอนได้เรียนเพียรศึกษา เราเรื่อมใส ในพระธรรม องค์พระสัมมา ต่างศึกษารู้ธรรมนะประกอบดี คารวะพระองค์ทรงสิกขา ต่างศึกษาพระธรรมมาตามวิธี ต่างศึกษาพระธรรมจบคำพี ประชาชีพเปรียบว่า เนื้อนาบุญ คุณบิดรมารดา ลูกขอไหว พระคุณได้เอื้อเฟื้อและเกื้อหนุน ลูกจึงขอน้อมนบ เคารพคุณก็เทิดทูนเนื้อกล่าวเตียงเรามา เคารพคุณครูบา และอาจารย์เพราะท่านได้ฝึกได้ฟังการศึกษา ให้ศิษย์นี้เรียนดี มีวิชา ก็นับราย ทั้งปวงจงวินาศสันติพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธังปัดธัมมังปัดสังฆังปัดปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยอุปัทวะอันตรายใดๆจงวินาศสันติณบัดนี้ด้วยเจ้าข้ามาเถิดมาขวัญนักเรียน จงมา เอ เออเออเอออย่าช้ายาย เชิญควันเจ้านั้นมาเข้า สู่กายเออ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  เออ เออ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 ควันเจ้าอย่าไกล ห่าง วันนี้จงมาสถิตสู่องค์สู่กาย วันนี้คุณพ่อคุณแม่แสนที่จะดีใจที่ลูกสำเร็จการศึกษา ครูบาอาจารย์พลอยยินดีมีมงคลเป็นยิ่งนัก นี่แหละนักเรียนจา ความสำเร็จนี้ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีสถาบัน อันเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าอบรมคอยสั่งสอนก็ไม่สามารถสำเร็จได้ สถาบันโรงเรียนของเรานี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์ได้ อบรมสั่งสอนให้นักเรียนนั้น